ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CB400 ซึ่งล่าสุดนิตยสารยังแมชชีน สื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการให้ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการสรุปคาดการณ์หรือแนวโน้มความเป็นไปได้ของการพัฒนา CB400 รุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาแทนที่ CB400 Super 4 เริ่มจากรูปแบบดีไซน์ภายนอก ผู้เชี่ยวชาญของยังแมชชีนคาดว่า จะเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์รูปแบบดั้งเดิมของ CB400 Super 4 กับแนวทางของดีไซน์รูปแบบใหม่ ที่มีความทันสมัย และกลายเป็น CB400 รุ่นใหม่ โดย Honda จะใช้ฐานผลิตที่เมืองจีน จากโรงงานอู่หยาง Honda ผลิตเจ้า CB400 ออกสู่ตลาดโลก ในขณะที่สเปคของญี่ปุ่น จะผลิตที่โรงงานคุมาโมโตะทางด้านโครงสร้างตัวถังจะเป็นแบบ Diamond Frame เหมือนกับ CB 650R แตกต่างจาก CB 400 Super 4 รุ่นเดิมที่เป็นแบบ Double Cradle Frame หรือเฟรมทรงเปลคู่ จุดต่อมาที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนก็คือ เรื่องของ Upside Down ที่จะมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount ขณะที่ CB 400 Super 4 รุ่นเดิมเป็นแบบ telescopic ธรรมดา และจุดที่หลายคนชื่นชอบในแบบดั้งเดิมก็คือช็อคอัพหลังคู่ แต่ว่าแนวทางของ CB 400 รุ่นใหม่ จะเป็นแบบช็อคอัพหลังเดี่ยว ที่ต้องคำนึงถึงการใช้ร่วมกันกับรถสปอร์ตแนวทางอื่น เช่น Sport Full Fairing Sport Adventure ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก็เช่นกันครับ แบบดั้งเดิมเป็นไมล์ทรงกลม เข็มวัดรอบ เข็มวัดความเร็วแบบคู่ แต่ว่าเรือนไมล์ยุคใหม่จะเป็นแบบ TFT ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็คาดว่าจะใช้ร่วมกันกับรุ่นอื่นๆของ Honda ในขนาด 5 นิ้ว ในส่วนของเครื่องยนต์นั้น อาจจะมีทั้งขนาด 400 และ 500 ซีซีในอนาคต แต่มันจะถูกผลิตขึ้นจากโรงงานอู่หยางของ Honda ในแบบ 4 สูบเรียงบล็อกใหม่ ที่จะมีโซ่ราวลิ้นอยู่ด้านข้าง ขณะที่เครื่องยนต์ตัวเดิมของ CB 400 Super 4 นั้น จะมีตำแหน่งของโซ่ราวลิ้นอยู่ตรงกลางของเสื้อสูบ ซึ่งเป็นการออกแบบของเครื่องยนต์บล็อกเก่าๆ สำคัญที่สุดผู้เชี่ยวชาญได้มีการกล่าวย้ำว่า มันจะให้พลังแรงม้าสูงสุดประมาณ 70 แรงม้าหรือต่ำกว่า โดยเน้นความสมดุลของกำลังรถในช่วงต้นช่วงกลางที่ดี จะไม่เน้นแรงม้าสูงสุดไปแข่งกับคาวาซากิ ZX4R ที่มี 77 แรงม้าแต่อย่างใด ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการควบคุมต้นทุนการผลิต ใช้วัสดุที่มีราคาไม่แพงเกินไป ส่งผลให้ราคาของมันนั้น จะสามารถแข่งขันกับมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนหลากหลายยี่ห้อได้ ถัดมาก็คือการใช้คันเร่งไฟฟ้าแบบ Throttle by Wire ที่จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆ ในการควบคุม ทั้งลิ้นปีกผีเสื้อ ออกซิเจนเซนเซอร์ สามารถควบคุมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างแม่นยำ เพิ่มประสิทธิภาพในการจุดระเบิดที่ดีเยี่ยม ขณะเดียวกันนั้น สามารถลดค่าไอเสียลงไปได้ ตามที่มีความเข้มงวดของกฎหมาย สำคัญที่สุดก็คือ มันสามารถเลือกใช้โหมดขับขี่ได้หลากหลาย และจะมี Cruise Control ให้เลือกใช้กันด้วยครับสำหรับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก็คือ คลัตช์ไฟฟ้าหรือ e-clutch ซึ่ง Honda น่าจะใช้แนวทางเดียวกับ CBR 650R และ CB 650R ที่มีให้เลือกทั้งแบบคลัตช์ธรรมดาและคลัตช์ไฟฟ้ากำหนดการเปิดตัวเร็วสุดก็คือ ปลายปีพศ 2568 อีก1ปีข้างหน้า มันจะใช่อย่างที่ยังแมชชีนได้กล่าวเอาไว้ หรือได้มีการคาดการณ์เอาไว้ในวันนี้หรือไม่ ก็อีกไม่นานครับ คงได้ทราบกันอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ